สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมือนี้ทางช่องเฮา ได้เดินทางมาถึงวัดปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับพี่น้องเฮา เพื่อมาตามตัวเลขแนวทางฝากตอน เอฟ ซี นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อาว่าแนวทางตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปด สิไปในทิศทางใดนะครับ
ได้ยินได้ยิน
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้องเฮา ไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันเลยครับ
แบ่งปันไปนี่นี่แบ่งปันไปนี่นี่เรียกล่างคำว่าไม่เรียกล่างติดอยู่นี่บ่ถือ
กราบนมัสการครับปู่คร
กรารนมัสการค่
เ
กราบนมัส
ับ
ะ
จริญพร
การครับปู่
กราบนมัสการเด้อปู่
เจริญพร
ค่ะ
คันว่ามีอยู่นี่บ่ถือ
แล้ว ตัวใดค่ะปูบ่มีอยู่นี่บ่ถือปู
แน่เก้ากับศูนย์
อันนี้เป็นเลขหยังกันค่ะนี่
เรียกล่างเรียกล่าง
โอ้ลางอย่างเดียวอันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละอย่างนะปู
อ่า นี่ดิเก้ามันไปตารางเห็นมันน่ะ
อันมันไล่ตาเดี๋ยวเด้อ
น่ะเห็นมันนี่ <laughs> เห็นว่าไปตารางมันไปตารางมันนี่แต่ว่าปูมันตัดสองปูก็บอกว่าอยู่เป็นบ่
นี่บ่ปู อ๋อ ค่ะ
มันบ่อยู่บัดนี้เอา บัดนี้ตัดเก้ามันได้อยู่วะ ตัดเก้าตารางเหลือศูนย์ตัวเดียว
โอ้ว่ายังไงปูตัดเก้าทีมเด่นศูนย์ตัวเดียว
อ่าเหลือศูนย์ตัวเดียว
อ๋อ
นี่มันศูนย์ล่าง
โอ๊ต อันนี้ งวดนี้ได้หนึ่งกับสองมาสอง
อ่า ออกสองมา
งวดนี้ได้สองกับสามมาสองเก้าเก้าสอง
สองสามมาสอง อ่า
งวดนี้ได้เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์ไปตาราง
ฟันศูนย์บ่
ฟันศูนย์เลยตัวเดียววิ่งศูนย์พร้อม
โอ้ฟันศูนย์วิ่งศูนย์เนาะ ฟันศูนย์วิ่งศูนย์เอาพี่น้องแคปหน้าจอตัวนี้ไว้เด้อค่ะเดี๋ยวจะเอาแต่ละอย่างของปูให้เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นสุดเลขล่างอย่างเดียวบ่ปู
ล่างอย่างเดียว บ่ให้กลับ
ล่างอย่างเดียว
ให้สองคู่
อืมบ่ให้กลับ
โอ้ไม่ต้องกลับนะคะล่างอย่างเดียว
อืมบ่ให้กลับมานั่นล่ะ คือไหนมาค่ำเนี่ยเมื่อเนี่ย
ค่าฝน
อันไปธุระมากไปปูเรื่องฝนตก
ครับต้องฝนตก
นั่งหนาอยู่ดิล้อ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 จะเหมือนตอบที่ไม่ผมมาบ่รู้เกิดว่าน่ะนะ
เออโอค่ะ
ครับมาคือเก่าหั่นล่ะ
ว่ามัน ฝนตกเขา บัดท่วมต้น
อื้อหือ
ฝนตกเนาะปูเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องปูว่านะคะล่างให้เป็นสองคู่คือแปดศูนย์กับสามศูนย์ เป็นสุดสรุปเราบอนี้ปู
มันก็ ก็คือแบบว่าเลขนั่นมันศูนย์มากลักหน่วยน่ะล่ะล่างนั่นน่ะ
ค่ะ
แบ่งปันสูตรไปนี่มันเป็นสูตรเพิ่นบอกมาก็เลยบอกต่อไป
ค่ะ
เอาสองไปบวกหลักสิบบนมันดับล่าง
ค่ะ
อันนี้บอกสูตร
ครับ
อืม
สองบวกหลักสองเออลืมสองบวกหลักหน่วยบน
สองหลัก
โอ้ครับ
บ่แม่นบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยบน
ครับ
ค่ะ
สองบวกหลักหน่วยบนมันที่ดับ นี่นี่นี่ สองบวกหน่วยบนนี่ มันก็มีสองปีพิษสองเทีย สองบวกหน่วยบนนี่นี่สองสองบวกสองนี่
ค่ะปู
สองบวกสองเป็นสี่ออกสิบเจ็ดมันบ่มีสองบวกหนึ่งเป็นสามออกสองเก้านี่ไล่ไปจังสิมันสิดับสิดับสิดับไป สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดออกสามศูนย์นั่นสิสองบวกแปดเป็นสิบเอ็ดออกห้าเจ็ดนั่นสิสองบวกเจ็ดเป็นเก้าออกศูนย์เจ็ดสองบวกห้าเป็นเจ็ดออกศูนย์สามสองบวกเจ็ดเป็นเก้าออกสิบสองบวกแปดเป็นสิบออกห้าแปดสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดออกศูนย์เก้าสองบวกสองเป็นสี่ออกศูนย์หกสองบวกสองเป็นสี่มันก็มาออก ตัวนี้ดิ นี่
อ๋อค่ะ
สองบวกหกเป็นแปดมันก็ออกว่าหันดิ สองบวกหกเป็นแปด มันเลยมาออก ล่างออก เก้าสอง
ค่ะ
นั่นละ สองบวกสองเป็นสี่ บนมันออกอย่างนั้นบนมันออก เจ็ดเนาะ
แมนค่ะ
สองบวกเจ็ดเป็นเก้า
ค่ะ
บ่มีเก้าเหลือศูนย์ตัวเดียว
โอ้อันนี้เป็นสูตรล่างดับล่างบอกค่ะปูโอ้ค่ะเอาพี่น้องเป็นสูตรดับล่างนะคะ
ส่วนล่างดับล่างดับล่าง สองบวกหลักหน่วยบน
ค่ะ
มันจะดับล่างดับเก้ามาดิ
ค่ะ
มันเหลือเท่านี้
ค่ะ
ทำมากกะยุ่งไม่ได้ตัวใหญ่ๆ
อันนี้เป็นชุดเต็มเนาะปูเนาะโอ้ยยุ่งกับหลายค่ะฝนตกเศร้าไหม อาดปูไม่ตัวยังไงยุ่ง
หลักสิบบนมันมีอยู่สามตัว
ค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ขันมันมาน่ะมันที่เป็นแปดหลักหน่วยบนนั่นน่ะ
ค่ะ ลักหน่วยเป็นแปด
สิบสองเจ็ดเป็นสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
ค่ะ
ขันมันมาแปดมันที่เป็นหน่วย
โอ้อันนี้คือค่าไข่ปูลักลักร้อย
หลักร้อยมันไม่ศูนย์กับห้าเท่านั้น
ศูนย์ศูนย์แปด
อ๋อ
แต่ว่าเลขมันก็เลยเด่น มันก็เลยเด่นเด่นศูนย์แปด ตัวนี้เป็นตัวร่อง หกแปดศูนย์แปดเป็นตัวร่อง
ค่ะปู อันนี้แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องคะตัวตัวที่ว่องเน้นนี่อันวงกลมนี่เป็นตัวเน้นบ่ปู
เป็นตัวเด่นวงกลม
ค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เป็นแนวทางนะคะ ของปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ ตัวเน้นของปู่ก็คือตัวที่ปู่วงกลมเด้อค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะ
ครับล่างปูวิ่งไปที่แปดศูนย์ แล้วก็สามศูนย์เด้อพี่น้อง
ค่ะ บนนะคะ ปูปล่อยชุดเต็มนะคะ ก็มีอยู่แปดคู่นะคะเนาะแต่ว่าตัวที่ปูฟันเน้นก็คือวงกลมไว้นะคะเนาะ
ครับวิ่งบนหกกับแปดครับปูวิ่งบนหกกับแปดนะครับเด้อ เอาครับแคปหน้าจอไว้เพื่อพิจารณาครับตัวเลขแนวทางของปูหาเจ็ดแปดเฮ้างวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหาที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องเฮ้า
ค่ะ อันนี้เบิ้งชุดสามตัวแล้วนะคะ ชุดสองตัวล่างแล้วเอาพี่น้องผู้ใดที่ว่านะคะรอนะคะ แนวทางเลขดับนะคะ ของปูนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับชุดเลขดับนะคะเนาะ ก็คือนี่เป็นชุดเลขดับเด้อค่ะ พี่น้องคะเป็นชุดเลขดับของปูนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ปูอันนี้อันดับบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
เลขนับเลขนับทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ โอ้พร้อมตัวกลับเด้อค่ะ พี่น้องคะพร้อมตัวกลับนะคะ ดับบนล่างนะคะ พร้อมตัวกลับนะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะ เนาะ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปูเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเฮ้าตัวเลขแนวทาง เอฟ ซี คือจะแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะ อาสำหรับ ล่างนะครับปูฟันไปที่สองคูได้เห็นได้อครับเด้อ แปดศูนย์ กับสามศูนย์นะครับพี่น้องเฮ้า ครับแปดศูนย์กับสามศูนย์นะครับ ปูวิ่งไปที่สองคูได้นะครับ ครับตัวเลขแนวทางของเฮ้ากะ แคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี เฮ้า สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งลำลำรวยๆสุขๆมันหมานน้ำกันนะครับเด้อสวัสดีครับ